สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูสุนารีจิตสุทธิผลครูผู้สอนวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนสระเสียงยาวนะคะสระเสียงยาว ให้เรียนหยิบขึ้นมาแล้วเปิดสระเอียนะคะสระเอียนะคะ ถ้าคนเรียนเป็นปัจจุบันก็จะรู้ว่าคุณครูสอนถึงสระนี้นะคะ ที่ผ่านมาคุณครูสอนสระอะไรไปบ้างนะคะ เอาก็ฝากนักเรียนนะคะเพิ่งมีณัฐนนท์คนเดียวนะคะที่สอบและส่งคลิปวิดีโอมาเพราะฉะนั้นที่เหลือนะคะคุณครูจะคอยภายในวันพุธนี้เท่านั้นนะคะใครไม่สอบมาคุณครูให้คะแนนเป็นศูนย์นะคะ เมื่อวานครูได้บอกแล้วว่าครูสอบสระอาก่อนนะคะอ่านเองนักเรียนอ่านด้วยตัวเองและส่งคลิปวิดีโอมานะคะอ้าวสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะสอนสระเอียนะคะ สระเอียคืออะไรสระเอียเป็นสระที่ค่อนข้างจะยากขึ้นนะคะ ทำไมคุณครูถึงบอกว่ามันยากขึ้นนะคะนักเรียนมาดู สระเอียประกอบด้วยสระเอ สระอี และก็ยอยักษ์ มีคนร้องเพลงว่า เอ อี ยอ เอ อี ยอรวมเรียกสระเอีย นะ เอ อี ยอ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 รวมเรียกสระเอีย นะเอาแค่นี้พอเดี๋ยวเจอกันแล้วค่อยร้องเต็มเพลงนะคะ เอ อี ยอ นี่นะ เอ อี ยอ เอ อี ยอ เอ อี ยอรวมเรียกสระเอียนะอ้าวเพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนจะเขียนสระเอียได้นักเรียนต้องเขียนสระเอสระอีแล้วก็ยอยักษ์ แต่ชีวิตจริงไม่ได้มีแค่นั้นมันจะมีพยัญชนะเข้าไปตรงกลางนี้ด้วยนะคะจึงอ่านเป็นคำได้เพราะฉะนั้นมาดูว่าแล้วเวลาอ่านจริงๆมันอ่านยังไงนะคะ สระเอียประสมคำอยู่ประจำที่ เอาใหม่นะคะสระเอียประสมคำอยู่ประจำมีที่ว่าง พยัญชนะอยู่ตรงกลางอ่านดังๆกอเอียเกียแปลว่าจะต้องมีพยัญชนะไทยนะคะเข้ามาอยู่ตรงกลางระหว่าง A E ยอนะคะจึงจะออกเสียงได้นะคะ A E ยอคืออะไรคือ A E ยอและเอาพยัญชนะไปไว้ตรงกลางเอาละ เดี๋ยวไปพิสูจน์กันว่าใช่ไหมนะคะเอาละนักเรียนดูค่ะ ขอ ขอเอียเขีย งอเอียเงีย ซอเอียเซียตอเอียเตีย บอเอียเบีย ปอเอียเปีย มอเอียเมีย ยอเอียเยีย ลอเอียเลีย วอเอียเวีย สอเอียเสีย อเอียเอีย มีนักเรียนถามครูมาคนหนึ่งว่าคุณครูคะทำไมคุณครูอ่านเร็วจัง เออถ้าอ่านช้ากว่านี้มันจะเป็นอย่างนี้นักเรียน ขอเอียเขีย ครูกลัวนักเรียนจะหลับกันหมดห้องนะคะ งอเอียเงียนะ เพราะฉะนั้นระดับที่ครูอ่านเนี่ยคือระดับปกติแล้วนะ เอาใครข้างบนนั้นเรียกว่าเนี่ยที่เขียนไปแล้วเนี่ยที่ยาวๆนี่แล้วอ่านอ่านแบบแจกลูกนะคะ ซึ่งเวลาที่ใช้จริงๆครูจะเริ่มใช้แบบนี้นะคะ ที่ครูขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงนี่ ฝึกอ่านเป็นคำทีละคำอ่ะมาอ่านตรงนี้กัน แล้วก็ทุกบทครูจะสอบทุกบทนะคะ และทุกบทที่จะสอบครูจะเริ่มสอบจากตรงจุดนี้คือฝึกอ่านเป็นคำทีละคำนะคะ หน้าเมื่อกี้ไม่สอบนะคะ หน้าเมื่อกี้สอนเฉยๆนะคะอ่าเวลาสอบครูจะสอบตรงนี้นะคะ ฝึกอ่านเป็นคำทีละคำของทุกบทเลยค่ะ เพราะนั้นนักเรียนทุกคนจะไม่ฟังคลิปวิดีโอครูถือว่านักเรียนเสียเปรียบเสียโอกาสทางการเรียนนะคะ เพราะครูสอนสิ่งที่ถูกต้องให้ งอเอียเงีย ซอเอียเซีย ตอเอียเตีย บอเอียเบีย ปอเอียเปีย มอเอียเมีย ยอเอียเยีย นักเรียนสังเกตว่าครูชี้ตัวกลางนะคะคือพยัญชนะนะคะ ลอเอียเลีย วอเอียเวีย สอเอียเสีย ฮอเอียเฮีย หอหีบอ่านว่าไงคะ หอหีบออกเสียงหอนะคะ หอเอียเหียนะคะ อเอียเอีย หอเอียเหียนะคะ อย่าใส่ไม้โทนะคะนักเรียน อ้าว มาดูค่ะ มาดูว่า งอเอียเงีย ซอเอียเซีย ตอเอียเตีย พอใส่สระเข้าไปนะคะ บอเอียเบีย ใส่เออียอไปก็เป็นสระเอียนะคะ ปอเอียเปีย มอเอียเมีย ยอเอียเยีย รอเอียเรีย วอเอียเวีย สอเอียเสีย หอเอียเฮีย และอเอียเอีย หอเอีย หอเอียเหียนะคะ นักเรียนขอโทษนะจ๊ะ เอาคำนี้เอาใหม่นะ คำนี้อ่านว่าหอหีบออกเสียงหอนะคะ หอเอียเหียนะคะ อ้าวหอเอียเหีย อ้าว อ้าว ผ่านนะคะ ไปดูหน้าต่อไป อันนี้โค้งพาโนรามาเลยนะคะ เพราะว่าตอนถ่ายนะ ครูครูถ่ายมือสั่นไปหน่อยนะคะ เท่เลยนะคะหน้านี้ เอาละเรียนแบบเท่ๆกันไปนะคะ อเอเอ ซอเอียเซีย เอเซีย มอเอียเมีย มออามา เมียมา ออาฮอเอเฮียอาเฮีย สอเอียเสียตออาตาเสียตา นักเรียนจะสังเกตว่าฝึกอ่านทีละคำเป็นละสองฝึกอ่านเป็นคำทีละสองคำหน้านี้ ไม่ได้มีเฉพาะสระเอีย แต่มีสระอื่นเข้ามาปน สระอื่นนี้คือครูสอนไปแล้วนะคะเช่นคำว่าเสียตาเนี่ยตออาตาเรียนไปตั้งแต่สระแรกเลยคือสระอา คุณครูไม่ได้สอนสระอะก่อนนะคะคุณครูเริ่มสอนสระเสียงยาวที่สระอานะคะครูจะสอนสระเสียงยาวหมดก่อนเดี๋ยวนักเรียนจะรู้เองว่าสระเสียงยาวคืออะไรนะคะครูยังไม่อธิบายตอนนี้อธิบายไปนักเรียนก็จะสับสนไม่รู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเรียนแล้วครูจะสรุปให้ตอนท้ายนะคะ เอาล่ะคุณครูไปคำต่อไปนะพออาพาสอเอียเสียพาเสียฮอเยเฮียมออามาเฮียมาหออาหาปอเอียเปียหาเปีย สอเอียเสียขออาขาเสียขา มอเอียเมียดออีดีเมียดีนักเรียนดูคำนี้สระอีเริ่มเข้ามาเป็นสระที่คุณครูสอนไปแล้วนะคะ มออีมีปอเอเปียมีเปียสอเอียเสียพอแอแพเสียแพสระแอครูก็สอนไปแล้วเพราะนั้นนักเรียนจะสังเกตว่า บทต่อต่อไปอ่ะจะมีสระที่คุณครูสอนเข้าไปแล้วเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการที่นักเรียนจะต้องอ่านทุกสระที่ครูสอนไปแล้วมาก่อนที่จะเรียน สระของวันนี้นะคะ คือทุกสระที่ครูสอนไปไม่ว่าจะเป็นสระอา อะที่สอนไปแล้วคุณครูทบทวนนะคะคุณครูสอนสระอาไปแล้วสระอีไปแล้วสระอือไปแล้วนะคะสระอูไปแล้วสระเอไปแล้วสระแอไปแล้ว แปลว่าทั้งสระอาสระอีสระอือสระอูสระเอและสระแอเป็นสระเสียงยาวหกสระที่ครูสอนไปแล้ว คุณครูได้เข้าไปดูนะคะว่านักเรียนเข้าไปดูหรือเปล่าปรากฏว่านักเรียนบางคนยังไม่ได้เข้าไปดู เพราะฉะนั้นวิธีพิสูจน์ของคุณครูว่านักเรียนเข้าไปดูหรือเปล่าคือการสอบเป็นคลิปวิดีโอค่ะวันนี้นะคะขอให้นักเรียนสอบคลิปวิดีโอสระอามาให้ครบนะคะทุกคนนะคะใครไม่ส่งวันนี้ก็ถือว่านักเรียนไม่เอาคะแนนแล้วนะคะเพราะว่าคุณครูให้เวลามาตั้งแต่วันศุกร์แล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์สี่วันเพียงพอแล้วสำหรับคนขี้เกียจนะคะส่วนคนที่มีความรับผิดชอบคืออ่านแล้วก็จะทำเลยอย่างณัฐนนท์เป็นต้นอย่างกระติ๊บเนี่ยขยันสม่ำเสมอแต่อาจจะยังไม่ได้สอบเนื่องจากอะไรครูไม่ทราบนะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่สอบเนี่ยครูก็ถือว่าเธอ หนึ่ง อาจจะดูแล้วแต่ยังอ่านไม่ได้ สอง อาจจะยังไม่ได้ดูเลย สาม ไม่เปิดไลน์ดูด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้น คนที่จะเสียโอกาสทางการเรียนคือนักเรียนนะคะ เพราะคุณครูได้ทำหน้าที่ของครูตามหน้าที่เรียบร้อยแล้วตามการสอนออนไลน์นะคะ ฝากนักเรียนด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นสระเอีย เป็นสระที่เจ็ดที่คุณครูสอนแล้วนะคะ แล้วโดยตามหลักหน้าที่ของนักเรียนทุกครั้งที่คุณครูสอนนักเรียนก็จะต้องเรียนตามนั้นแล้วเรียนให้ได้ เพราะคุณครูบอกแล้วว่าไม่ได้หนึ่งครั้งให้ดูสองครั้ง ไม่ได้สองครั้งให้ดูสามครั้ง สามครั้งยังไม่ได้ดูไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะคะ แล้วคุณครูก็ไม่ได้สอนทั้งวันเหมือนอยู่ที่โรงเรียน เพราะนั้นนักเรียนมีเวลาฝึกฝนเยอะถ้านักเรียนสนใจนะคะ แต่เดี๋ยวเจอการเรียนทั้งวันเลยนะคะ เพราะว่าเราเรียนไม่ทันเยอะมากปหนึ่งที่เรียนไม่ทันเพราะว่าครูให้โอกาสนักเรียนในการเรียนพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว และก็สระ สามสิบสอง เสียง ให้เวลามาหลายเดือนแล้ว เพราะท่านถึงตอนนี้ต้องได้แล้วนะคะ เอาละสุดท้ายของหน้านี้นะคะ เมื่อกี้ที่ครูพูดทั้งหมดไม่ใช่คือการบ่นนะคะ แต่คือการบอกเพื่อผลประโยชน์ของนักเรียนเอง และผู้ปกครองนักเรียนก็ควรใส่ใจบุตรหลานของท่านด้วยนะคะ อ้าว อ่านเอาเรื่องบทที่เจ็ด นักเรียนจะสังเกตว่าอ่านเอาเรื่องเนี่ยบทที่เจ็ดแล้ว แปลว่าคุณครูได้สอนสระเอียวันนี้เป็นสระที่เจ็ดแล้วนะคะ ยังมีอีกหลายคนที่ไม่ได้เปิดอ่านเลย เดี๋ยวครูจะบอกรายชื่อวันนี้ตอนเย็นหลังจากครูกลับมาจากโรงเรียนนะคะ วันนี้ครูต้องไปทำงานที่โรงเรียนผอ.เรียกทำงานนะคะ เดี๋ยวเย็นครูจะบอกว่าใครบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากปรากฏชื่อในไลน์กรุณาสอบวันนี้ก่อนครูกลับมาจากโรงเรียนบ่ายสามโมงนะคะ ปอเอียเปีย มออามา นออีนี มออีมี ปอเอเปีย สองเปีย อ่านว่าอย่างไร มานีมีเปียสองเปีย มานีมีเปียสองเปีย อ่ะ ไปดูบรรทัดต่อไปนะคะ ออา ฮอเอียเฮีย มออามา หออาหา มออามา นออีนี มออามา ดออูดู ปอเอเปีย อาเฮียมาหามานี มาดูเปีย อาเฮียคือพี่ชายนะคะ ภาษาจีนน่ะ แปลว่าพี่ชาย อาเฮียมาหามานีมาดูเปีย เพราะฉะนั้นอ่านเอาเรื่องบทที่เจ็ดเนี่ยเป็นบทที่สั้นที่สุดเลยนะคะ เปีย มานีมีเปียสองเปียบรรทัดสุดท้ายนะคะ อาเฮียมาหามานีมาดูเปีย ไปดูคำถามท้ายบท คำถามท้ายบทนี่จะฝึกให้บุตรหลานของท่านฝึกความจำนะว่าอ่านอะไรไปแล้วจำอะไรได้บ้าง ถามมานีมีอะไร อ่าคุณครูขอตอบแทนนักเรียนเลยนะคะวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูจะต้องรีบไปโรงเรียนสองโมงเช้านะมานีมีเปีย อ่าเดี๋ยวดูนะคะ อ่าคุณครูจะต้องปรับโหมดตัวอักษรนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าไม่ปรับโหมดแล้วมันจะเป็นภาษาวัยรุ่นนะคะ นักเรียนจะอ่านไม่ออกอ่ามานีมีอะไรครูเชื่อว่าหลายคนตอบได้เหมือนที่คุณครูบอกนะคะมานีมีเปีย เขาไม่ได้ถามว่ามีกี่เปียเราก็ตอบแค่มีเปียพอนะคะแต่ถามว่าแล้วถ้าเราจะตอบว่ามานีมีเปียสองเปียล่ะถูกไหมก็ถูกค่ะจะสมบูรณ์มากเลยนะมานีมีเปียสองเปียคำถามต่อไปถามใคร มาหามานี ใครมาหามานีเมื่อกี้คุณครูเพิ่งบอกไปเองว่าอาอะไรคะอาเฮียนะคะฮอนคู่คอเอียเฮียซึ่งครูบอกมันมันมันเป็นสำเนียงภาษาจีนแปลว่าพี่ชายอ้าว เป็นอันว่าสระเอียนะคะวันนี้คุณครูสอนสระเอียนะคะคุณครูขอลบด้านบนนิดหนึ่งเพื่อให้มันชัดเจนเหมือนเดิม อ่ะคุณครูดูทวนนะคะคุณครูทวนนะคะอ้าว ใช้สีที่เข้มๆนิดหนึ่งนะเพราะมันจะไม่เห็นนะ A E ยอ A E ยอ A E ยอรวมเรียกสระเอีย เอีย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 นะเอียเฮเอาไว้แค่นี้ก่อนอ้าว A E ยอ A E ยอรวมเรียกสระเอีย เอีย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 เฮอ่าไว้แค่นี้พอนะคะวันนี้สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่คุณครูสอนวันนี้นะคะ สอนวันนี้วันจันทร์นะแต่คุณครู บอกนิดนึงก็ได้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนแล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นคลิปที่ครูเพิ่งทำปัจจุบันนี้เลยหวังว่านักเรียนคงจะเรียนทุกสระและทันนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนแค่คลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้น เพื่อให้โอกาสนักเรียนในการตามเรียนคลิปเดิมๆวิชาอื่นครูยังไม่สนใจนะครูสนใจภาษาไทยกับคณิตศาสตร์ก่อนนะคะ สระที่คุณครูสอนไปแล้วและให้นักเรียนทบทวนในวันนี้คือทุกสระที่คุณครูสอนเองนะคะตั้งแต่สระอา สระอีสระอือสระอูสระเอสระแอและน้องใหม่ล่าสุดสำหรับวันนี้คือสระเอียนะคะพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน